ต่อไปครับขอเรียนเชิญท่านศาสตราจารย์เกิดเถิงเฟยคณบดีคณะความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและยุทธศาสตร์แห่งวิทยาลัยความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของ
接下来有请葛腾飞
มหา วิทยาลัยเทคโนโลยีป้องกันประเทศแห่งกองทัพจีน
教授。
ไม่ไม่ 我我来
นะครับ มาดำเนินรายการภาคบ่ายนะครับขอเรียนเชิญครับ
尊敬的各位专家学者，下午好。
สวัสดีตอนบ่ายทุกท่านครับ
会议由我
กับผมศาสตราจารย์
泰国
ดรเกิดถึงเฟย
国家战略智库研究
เข้ามารับหน้าที่เป็นผู้ผู้ร่วมดำเนินรายการภาคบ่ายครับร่วมกับคุณยุวดี
院院长顾。今天下午，我们
คาดการไกลครับ
邀请中泰
สำหรับ session ในภาคบ่ายนี้ได้รับเกียรติจากผู้ทรงคุณวุฒินักวิชาการและผู้มีประสบการณ์ด้านการทูต
六位学者、资深高级外交官，围绕新时代
และการต่างประเทศหกท่านด้วยกัน
战略和中
ฝ่ายไทยสามท่านฝ่ายจีนสามท่าน
发言，
ให้เกียรติร่วมเสวนาในหัวข้อยุทธศาสตร์การต่างประเทศยุคใหม่
从不同的角度进行研讨。每位专家发言时间
และความสัมพันธ์ระหว่างไทยจีนแต่ละท่านจะมีเวลานำเสนอยี่สิบ
二十分钟。第一位
นาทีครับ
发言的嘉宾是
ผมจะขอแนะนำท่านแรกครับคือท่านศาสตราจารย์ดรจูฟง
南京大学教授朱教授，
ท่านสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยปักกิ่ง
毕业于曾在
ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง
哈佛大学等
เป็นคณบดีคณะความสัมพันธ์
国际知名高校与智库
ระหว่างประเทศครับ
担任访问学者，
มหาวิทยาลัยนานกิง
目前
และเคยเป็นนักวิชาการเป็น
任南京大学
visiting professor ที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด
国际关系执行院长。
และมหาวิทยาลัยอื่นหลายท่านครับ
他发言的题目是《亚太地区战略格局的新变化与》。
หัวข้อที่เขานำเสนอคือการเปลี่ยนแปลงครับ
欢迎。
ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและความสัมพันธ์ระหว่างไทยจีนในยุคใหม่ ขอเรียนเชิญครับ
尤沃迪会长，尊敬的委员
เรียนท่านยุวดีคาดการไกล
苏拉什上将，
เรียนท่านพลเอกสุรสิทธิ์ธนาทาง
呃，教授，好久不见了。
และ
我还
นักวิชาการ
二零一八年，这个苏拉什上
ผู้ทรงคุณวุฒิหลายท่านครับ
来南京，我们一起在南
ผมยังจำได้ว่าท่านพลเอกสุรสิทธิ์เคยไปที่มหาวิทยาลัยนางกิงครับ
就呃做过呃深入的讨论和交流。这个
ได้มีการหารือพูดคุยที่มหาวิทยาลัยนางกิงครับ
刚我们也都见过面。
ก็ซึ่งในหลายโอกาสครับเคยเคยได้เจอท่านทั้งหลาย
嗯，我今天非常高兴受到
ในโอกาสที่แตกต่างครับ
邀请，
วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติและก็ดีใจอย่างยิ่งครับที่ได้รับเชิญ
谢呃邀请
มาเป็น
谈一下
ผู้ร่วมเสวนาครับ
对当前的呃
มาพูดคุยครับ
亚太是东亚的地区安全局势
เกี่ยวกับความมั่นคง
到底在出现什么样的情况？
ในเอเชียแปซิฟิกโดยเฉพาะ
那中泰关系
ในเอเชียตะวันออก
地区安全局势变化
และความสัมพันธ์ระหว่างไทยจีน
这个新的格局下，呃，我们需要
จะมีบทบาทอย่างไรต่อการส่งเสริม
来做什么样的？呃，第一点，
การพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีในภูมิภาคนี้
非常坦率的跟
ซึ่งผมจะขอพูดตรงๆไปว่า
我的中国已经发生了质变，
ความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกาครับเกิดการเปลี่ยนแปลงในลักษณะเชิง
已经对中国今年是
คุณภาพ จากเดิมการเปลี่ยนแปลงครับอาจจะในลักษณะเชิงปริมาณครับ
这个呃，我们说总统访华五十周年，呃，
ครับซึ่ง
十年间中美从
เมื่อสักห้าสิบปีที่แล้วครับ
走向，
ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาคือเยือนประเทศจีนครับ
尤其是一九七九年一月一号，
ก็ทำให้ความสัมพันธ์
中美正式建立外交关系。
ระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกาครับมีการคลี่คลายครับ
我中
และมีการสถาปนาความสัมพันธ์ครับเมื่อห้าสิบปีที่แล้วครับ
都表达过我的看法。
และในไหนและโอกาสครับผมได้พูดถึงทัศนะและมุมมองของผมด้วยครับ
尼克松访华的五十年是两国合作改变
ในเมื่อห้าสิบปีที่แล้วครับซึ่งการสถาปนาความสัมพันธ์ระหว่าง
政治的国发生
จีนกับสหรัฐอเมริกา
重大变化。
ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในระดับโลกครับ
尼克松访华的时候，
ใน
中国领导人毛泽东
ท่าน นิกซอนครับในสมัยนั้น
世界决叫战争
เป็นประธานาธิบดีครับ มาเยือนสาธารณมาเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีน
性和美国的军事冲突
ได้มีการพูดคุยกับท่านประธานเหมาด้วยครับ
所以在
ซึ่งทำให้สถานการณ์มีการคลี่คลายและก็มีการพัฒนาครับ
革命的判断下，我们的经济建设方针
ในช่วงห้าสิบปีที่ผ่านมาครับ
要自力更生、艰苦奋斗。
ซึ่งเศรษฐกิจของจีนก็มีการเติบโตด้วย
我们没有，但是，
อาศัย
一九七九年一月一号中美建交，
กำลังของจีนเองครับ แต่หลัง
几乎同时，
ตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าครับ
中国的十一届三中全会
ซึ่งเป็นปีที่สถาปนาความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกา
在改革开放的
และเป็นปีที่ประเทศจีนประกาศการเปิดประเทศปฏิรูปครับ
就是平先生
ซึ่ง
在
เป็นนิมิตหมายที่ดีครับ
中美关系实质性的情况下，
ที่ท่านเติ้งเสี่ยวผิงครับ
他老人家
ได้มีการพูดคุยความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกาครับ
中国毛泽东时代的战争
และมีการตัดสินใจในการ
向和平发展。
เลือก ยุทธศาสตร์การต่างประเทศที่เหมาะสมครับซึ่งมีความแตกต่างกับสมัยท่านประธานเหมา
相信，所以我们可以
ในสมัยนั้นก่อนที่จะมีสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูต
顺利所以经济建设为
ระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกา
成为了
หลังจากปีหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าครับ
对中国国内
เน้นการพัฒนาเศรษฐกิจ
最别。
เป็นสาระสำคัญของการต่างประเทศระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกา
今天对中国变脸了，
ในทุกวันนี้อเมริกาก็เปลี่ยนสีหน้าแล้วก็พลิกโฉมกับประเทศจีนครับ
对中国意味着什么？大家也可能注意到了最近
ก็ท่านทั้งหลายก็จะสังเกตได้ว่า
中共二十大，
การสมัชชา ยี่สิบ
二十大中，
ที่ที่ผ่านมาครับ
习总书记对二十大的
ในการประชุมสมัชชา ยี่สิบประธานาธิบดีสีจิ้นผิง
所做的一个报告，
ได้มีการทำรายงานในที่ประชุมครับ
全面回答美国对
ซึ่งมีเนื้อหา
情况下，
ที่ครอบคลุม
中国到底
อย่างรอบด้านครับ
应对？
ซึ่งท่านก็ได้ชี้ให้เห็นชัดว่าเมื่อสหรัฐอเมริกามีการเปลี่ยนนโยบายครับ
二十大报告非常清楚，
และจีนควรจะมีมาตรการในการรับมืออย่างไร
形势的
ท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก็บอกชัดเจน
是非常的严峻，
หนึ่ง ครับเรามีการวิเคราะห์สถานการณ์ครับในขณะนี้ค่อนข้างจะมีความรุนแรงและก็ผันผวนครับ
说世界拥有格局从
ซึ่งเป็นช่วงที่
crossroad，
ครับ เวลาที่บอกว่าค่อนข้างจะเป็นวิกฤต
习总书记二十大
เราต้องมีการตัดสินใจอย่างชาญฉลาดครับ อันนี้ก็เป็นข้อที่หนึ่งครับข้อที่สองครับ
到底怎么？所以
จีนควรจะมีปฏิกิริยา
二十大报
มีมาตรการอย่างไรครับในรายงาน
非常明确的强调，
ในที่ประชุมสมัชชา ยี่สิบ ครับ
坚
จีนเน้นว่า
发展是中国最重要的战略目标。
การพัฒนาครับ ยังเป็นยุทธศาสตร์เป็นเป้าหมายยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดของประเทศจีนครับ
The top priority of the Chinese foreign policy and the
ครับก็บอกการพัฒนาเป็นเป้าหมายยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดของประเทศจีนครับ
domestic 所以这个充分，
ซึ่งอันนี้ก็มีการแสดงที่ชัดเจนครับ
我们也
เราไม่อยากจะไปทำสงครามเย็นกับอเมริกา
我们更
เราไม่ประสงค์ที่จะไปแข่งกับอเมริกาครับ
完全陷入冲突的啊，
เราไม่อยากจะประสงค์ที่จะให้ความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับอเมริกา
所以二十大报告非常明确，
อยู่
中国
มีความขัดแย้งครับ
依然把发
เผชิญหน้า
作为我们的
แต่จีนยังคงเน้นไปที่การพัฒนาครับ
那
พัฒนาเป็นภารกิจที่สำคัญของจีน
二十大报告也
ประการที่สามในรายงานที่ประชุมสมัชชา ยี่สิบ
到底延续
จีนก็พูดที่ชัดเจนครับจีนควรจะตัดสินใจเลือกเส้นทางครับ
道路？我们中国特色的现代
อย่างไรนั่นก็คือความทันสมัยแบบจีน
中国特色的现代化，
ความทันสมัยแบบจีน
最早是七十年代周恩来总理提出来的。
สิ่งที่นำเสนอโดยท่านโจเอ็นไหลในทศวรรษที่หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ครับเป็นครั้งแรกครับ
中国最重要的就是实现
ในทศวรรษที่ แปดสิบ ที่จีนก็คือที่มีคำขวัญนั่นก็คือสี่ทันสมัยครับ
在座的了解中国历史，
สี่ทั้งสมัยครับ
现代
ก็พูดถึงสี่ทั้งสมัยท่านทั้งหลายอาจจะต้องเข้าใจประวัติศาสตร์ความเป็นมาครับของประวัติศาสตร์จีน
中国人最的国的目标，
ใน สามสิบสี่สิบปีที่ผ่านมาครับเป้าหมายความทันสมัยก็ถือว่าเป็นเป้าหมายที่ตรงไปตรงมาที่คนจีนยึดถือมากที่สุดครับในช่วง
而现代化现代概念中西融合，
สามสิบ ปีที่ผ่านมาครับ
是
เป้าหมายยุทธศาสตร์หรือเป้าหมายสี่ทันสมัยครับซึ่งเป็นการผสมผสานยุทธศาสตร์ระหว่างภาคตะวันออก
学习西方过程，中国融入世界，
หรือฝ่ายตะวันออกกับฝ่าย ตะวันตกครับ
打开
นั่นก็คือทำให้จีนเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของโลกครับจีนต้องเปิดประเทศครับดำเนินนโยบาย
所以，虽然我们强调中国
ปฏิรูปแล้วก็เปิดประเทศถึงแม้เราเน้นทั้งสมัยแบบจีนแต่
化重新成为
ในโลกทุกวันนี้ครับ
中国重要的战略选择，
ก็ซึ่งตอนนี้เป็นก็ว่ายุทธศาสตร์ที่สำคัญหรือการตัดสินใจสำหรับประเทศจีนนั่นก็คือ
我个人认为，今天中国领导那就是不管美国
การ แนวความคิดของผู้บริหารของจีนนั่นก็คือว่าไม่ว่าสหรัฐอเมริกาครับจะมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายอย่างไรต่อจีนก็แล้วแต่ครับ
对中国怎么变，我们融入世界的进程是不可能后退和改变的。
แต่เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของโลกของประเทศจีนคงไม่มีการเปลี่ยนแปลง
刚刚提出的中共二十大报告还有第四
ใน การประชุมสมัชชา ยี่สิบ
内容，
ครั้งที่ ยี่สิบ ที่ผ่านมาครับยังมี
面对美国的
สาระสำคัญประการที่สี่ครับ
我们不得不
นั่นก็คือเวลาเผชิญหน้ากับความท้าทายในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกครับ
第一，我们强调发展和安全
เรา ต้องมีมาตรการในการรับมือนั่นก็คือการพัฒนาควรจะคู่ไป
统筹协调，国内国际
ควบคู่กับ
不需
ความมั่นคงครับ
统筹协调。
ซึ่งเราก็ควรจะมีการวางแผนแบบบูรณาการครับระหว่างการพัฒนาและก็รักษาความมั่นคง
从战略上来二十大报告确实也前所未有地强调了中国的国家安全
ของจีนและของภูมิภาคด้วยครับ นั่นก็คือที่จีนครับได้เน้น
任何事。
ความรับผิดชอบด้านความมั่นคงอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนครับ
因此，面对美国的战略，
ดังนั้นเมื่อ
中国今天的
เผชิญกับความกดดัน
的政策回应，
จากยุทธศาสตร์ของอเมริกาที่ดำเนินการอยู่ในขณะนี้
我再总结一下，
แนวความคิดยุทธศาสตร์ของจีนมีความชัดเจน
就是中国还是要坚持
หนึ่งผมขอสรุปสั้นๆอีกนิดหนึ่งครับ
我们的
หนึ่ง
发展和
จีนควรจะเน้นการพัฒนาและความทันสมัย
现代我们的政策，
อันนี้ก็เป็นการตัดสินใจเลือกอย่างชาญฉลาดของจีน
而发展和现代不仅离不开，
ความทันสมัย
更需要
ของจีนครับ มันซึ่งแยกไม่ออก
进一步开放，
จากโลกภายนอกครับ
推动市场经济，
จีนควรจะดำเนินการเปิดประเทศกว้างแล้วก็มีการปฏิรูป
推动我们和周边国家
ผลักดันเศรษฐกิจระบบกลไกการตลาดครับ
以及整个世界更高水平的融合
แล้วก็ควรจะผลักดันความร่วมมือครับเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของโลกครับประการที่สอง
和开放。那第二，中国拒绝新冷战。
จีน ปฏิเสธครับ
尽管美国今天
ที่จะไปทำสงครามในรูปแบบต่างๆนานาครับ
已经战略要把中国作为
ไม่ว่าเป็นสงครามเย็น
最重要的
แล้วแต่ครับ
遏制的对象，
ก็ในยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกของอเมริกาครับมีเป้าหมายที่ชัดเจนครับก็คือทำสงครามเย็นในการสกัดกั้นการพังงาของจีนครับ
美国已经明了扩大地区产业链供应链，尤其是对中国的科技
รวมไปถึงห่วงโซ่ครับอุปทาน
战已经完全但是
รวมไปถึงสงคราม
我们的立场是坚定的，
เทคโนโลยีครับ
我们不愿意跟美国决裂，
เป็นต้นแต่จุดยืนของจีนของจีนค่อนข้างจะชัดเจนครับจีนไม่ยินดีไม่ยินยอมที่จะเข้าไปเป็นส่วนร่วมในการสงครามเย็นกับอเมริกาครับ
我们更不愿意在东亚新的阵营分裂。
เราไม่ยินดีที่จะไปเห็นว่าในโลกทุกวันนี้แบ่งเป็นสองค่ายสามค่ายครับ
我们坚定地拒绝美国的新冷战。
ดังนั้นเราปฏิเสธครับ
面对美国新冷战，
แนวความคิดสงครามเย็นของสหรัฐอเมริกาครับ
我们的信息
เวลาเผชิญการกดดันครับจากสงครามเย็นของสหรัฐอเมริกาครับ
是积极推进全球
แต่จีนครับนั่นก็คือมีจุดยืนที่จะชัดเจนครับ
经济的开放、包容
ต้องดำเนินนโยบายกระแสโลกาภิวัตน์
进程。
กระบวนการการรวม
第二个，
ภูมิภาครวมกลุ่ม
也我们的信息
ไปเป็นภูมิภาคครับอันนี้ก็คือชัดเจนครับ
美国如果
ประการที่สองครับก็จีนก็มีความชัดเจน
想要伤害美国的核心利益，
แต่ถ้าอเมริกาครับอยากจะไปทำลายผลประโยชน์หลักของประเทศจีนครับ
不会做任何
จีน ก็จะไม่ยอมถอยแม้แต่หนึ่งก้าวครับอย่างเช่นปัญหาไต้หวัน
所以今天的问题成为打
ก็เป็นประเด็นที่สำคัญครับ
的战略手段。
ซึ่งอาจจะกลายเป็นเครื่องมือครับที่สหรัฐอเมริกาในการสกัดกั้นการพังงาขึ้นของจีนครับ
台湾政策为什么变了？很简单，是因为美国中国政策变。
ก็ เนื่องจากว่า อเมริกาเปลี่ยนนโยบายที่มีต่อจีนครับเมื่อ
七九年十二月十三号，
วันที่ สิบสาม เดือนธันวาคมปีหนึ่งเก้าเจ็ดเก้า
交
ครับ
美国完全
จีนกับสหรัฐอเมริกาครับในการเจรจาเพื่อที่จะสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างด้วยกันครับ
两岸关系中华民族没有完成的统一。
ซึ่งตอนนั้นก็บอกชัดเจนครับไต้หวันก็เป็นส่วนหนึ่งของจีนครับ
但今天，当美国的中国政策
แต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับมันก็ยังเป็นปัญหาทางประวัติศาสตร์ครับ
话语体系
เมื่ออเมริกาเปลี่ยนนโยบายต่างประเทศที่มีต่อจีน
走所谓
ดังนั้นประเด็นไต้หวันครับก็ยังเป็นประเด็นที่
两千四百万台湾人的自由和民主问题，
ก็ตกทอดจาก ประเด็นทางประวัติศาสตร์อเมริกาก็เปลี่ยนนโยบายที่ชัดเจนก็บอกว่าจะคุ้มครองเสรีภาพครับของชาวไต้หวันประมาณ
中国不能。所以从这个角度来讲，
ยี่สิบสาม ล้านคนครับซึ่งอันนี้จริงก็เป็นสิ่งที่จีนยอมรับไม่ได้ครับ
题国攻对中国施
อันนี้นั่นก็ยังแสดงให้เห็นว่าอเมริกาครับยังเป็นแสดง
看法很简单，美国就是要借助
ครับอิทธิพลเพื่อที่จะกดดันจีนเพื่อที่จะสร้างสถานการณ์ตึงเครียดในช่องแคบไต้หวัน
海峡紧张局势。T C M S，我们都知道台积电这样世界最先进的芯片制造企业
ก็เพราะว่าทีซีเอ็มเอส ครับ อันนี้ก็เป็นบริษัทที่ผลิตชิปที่ทันสมัยที่สุดครับ
撤离台湾，重新投资美国，
อาจจะถอนตัวครับ
让台湾的
จากไต้หวันไปลงทุนที่อเมริกาครับ
高端的半导体
ก็ทำให้
产业
เซมิคอนดักเตอร์ครับ
因为担心所谓的中国的进攻
เพราะอาจจะเป็นห่วงว่าก็จีนก็อาจจะใช้เทคโนโลยีเซมิคอนดักเตอร์ครับไปเป็นคู่แข่งครับของ
而完全转向美国。其实我的看法就是，美国人的这种做法
บริษัทไต้หวันครับ ก็อยากจะไปถอนตัวการลงทุนในไต้หวันไปที่อเมริกาซึ่งส่วนตัวก็คิดว่าการกระทำเช่นนี้ครับมันซึ่งอาจจะไปขัดแย้งหลักการของอเมริกาที่ว่าเสรีนิยมกระแสโลกาภิวัตน์ต่างๆครับ
违背美国人强调开放自由主义。台湾问题已经完全变成美国
ดังนั้นประเด็นไต้หวันครับก็กลายเป็นประเด็นครับที่เป็นเครื่องมือที่อเมริกาสร้างแรงกดดันให้กับจีนครับ
遏制中国的，但台湾没有让步，
เป็นมาตรการกีดกันการพัฒนาขึ้นของจีน
所以
ดังนั้น
台湾问题已经不再是简单的中美关系问题，
ประเด็นปัญหาไต้หวันครับ ก็อาจจะไม่ใช่แค่เป็นปัญหาระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกาครับอย่างง่ายๆครับ
台湾会不会出现这样的乌克兰
แต่แกนสำคัญหลักก็คือว่า
危机的
ช่องแคบไต้หวันครับจะกลายเป็นวิกฤต
降低台湾局势的紧张？
ยูเครนรัสเซียหรือไม่ครับ
我希望中国和
ซึ่งผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจีนแล้วก็ไทยทั้งภาครัฐ
专家我们要共同努力，
นักวิชาการภาคเอกชนครับ
一场乌克兰战争
ก็ควรจะมีการปรึกษาหารือครับ
给了中国重要的及时的提醒。
สงครามยูเครนรัสเซียครับซึ่งอาจจะเป็นบทเรียนครับ
不管普京多少力
ที่ให้ประชาชนควรจะได้รับรู้ไม่ว่ารัสเซียเขาจะมีกองกำลังมากน้อยแค่ไหนที่จะไปทำ
量打乌克兰来说，绝对是一场
สงครามกับยูเครนครับแต่อย่างนั้นก็แล้วแต่สำหรับทุกประเทศก็คิดว่ามันเป็นการ
到了
ฝังร้าย
乌克兰战争对俄罗斯
กับ หนึ่งครั้งหนึ่งครับ
沉重。
ก็ซึ่งประชาชนทุกประเทศก็เห็นได้ว่า
我们拒绝台湾问题变成第二。
ก็ ประชาชนครับ ยูเครนก็ได้รับความเสียหายจากสงครามครั้งนี้ด้วยครับดังนั้นจีนก็ปฏิเสธที่จะ
大家都知道，台湾问题事关中国的
กับในการเอาแนวความคิด สงครามยูเครนรัสเซียมาที่ช่องแคบไต้หวันครับ
我们不想
เราไม่อยาก
因为武力打破现状，我们的政策还是
เห็นว่า กับการเอาความเป็นเอกราชครับเพื่อที่จะทำลายสถานการณ์สันติสุขในขณะนี้ครับ
我担心美国的国内政治
ซึ่งผมอาจจะเป็นห่วงว่าการเมืองภายในของอเมริการวมไปถึงการเลือกตั้งกลางเทอมของอเมริกาครับ
选举，共和党重重新成为众议院的
อาจจะกลายเป็น
多数党，那共和党的现在
ปัจจัยอีกอย่างหนึ่งครับซึ่งทำให้
众议院
พรรครีพับลิกันครับ
就是把反华作为积累政治
อาจจะได้รับการชนะตั้งครับอาจจะกลายเป็นปัจจัย
条因此
หรือเป็นประเด็นเครื่องมือครับที่จะมากดดัน
对华采取强烈的对抗
ช่องแคบ ไต้หวันกับจีนครับ
措施，恰恰
ดังนั้น ทางจีนครับ
美国国内政党的
ก็ควรจะมีมาตรการในการรับมือ รู้สถานการณ์ครับอย่างชัดเจนซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมเป็นห่วงมากที่สุดครับดังนั้น
我最担心台湾问题如何
ประเด็นปัญหาไต้หวันครับ
乌克兰化，
ซึ่งพยายามที่จะหลีกเลี่ยงไม่ให้กลายเป็นสงครามแบบที่เกิดขึ้นระหว่างยูเครนกับรัสเซียครับซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ผมเป็นห่วงมากที่สุดครับ
这也是不仅我现在对中美关系我的各位专家
แล้วก็ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักวิชาการฝ่ายไทยแล้วก็มิตรสหายจาก
更多你们的建议。
ไทยครับ อยากจะให้ข้อเสนอแนะ และความช่วยเหลือแก่จีนกับรัฐบาลจีนกับประชาชนชาวจีนครับ
最后一那就是
ก็สิ่งสุดท้ายที่ผมอยากจะพูดครับ
随着中美关系的变化，
เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกาครับทำให้ภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกครับ
整个亚洲安全和经济措施到底应该
อาจจะต้องมีมาตรการในการรับมือในการพัฒนาเศรษฐกิจ
如何调整，如何变化？
และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศครับซึ่งอันนี้ก็เป็นประเด็นอีกประเด็นที่สำคัญครับ
首先，我非常坦率，
ก็สิ่งแรกครับผมขอพูดตรงๆว่า
美国对中国变脸，
อเมริกาครับ
其实不仅仅是美国，
ก็ มีเป้าหมายอยู่ที่จีนครับ
还有日本，还有澳大利亚，
ครับแล้วก็จะไปร่วมมือกับญี่ปุ่นแคนาดาออสเตรเลียครับ
还有韩国。
รวมไปถึงบางส่วนของเกาหลีใต้ด้วยครับ
所以，中国的思考
เพื่อที่จะมากดดันจีนครับ
和对策非常明确。
ก็ดังนั้นการไต่ตรองมาตรการต่างๆรับมือของจีนก็คงจะมีความชัดเจนครับ
如果中美国中国我们不怕。
แต่ถ้าเพียงแต่ว่าอเมริกาประเทศเดียวที่มากดดันจริงๆไม่กลัวครับ
美国的变脸
แต่ถ้า
用一系。
系列国家的变动
การเปลี่ยนนโยบายครับรวมไปชักชวนประเทศอื่นๆครับมากดดันจีนอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมเป็นห่วงอีกข้อหนึ่งครับ
才是我们所担心。因此，现在最重要的
ก็ดังนั้นสิ่งที่สำคัญปัญหาที่สำคัญที่สุดในขณะนี้
面对出现的
เมื่อ
紧张，
ความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกามีการเปลี่ยนแปลงครับมีความตึงเครียดมากขึ้นครับ
亚洲
เราสามารถที่จะ
亚洲文化的
แสดงออกถึงภูมิปัญญาของคนเอเชียได้ไหม
我们的创造力能够
สามารถที่จะแสดงความคิดสร้างสรรค์ของคนเอเชียได้หรือไม่
获
เราอยากจะเหมือนกับใช้
在工业化
ภูมิปัญญาครับของคนยุโรปครับ
大
ก็ซึ่งเกิดขึ้น
出现持续的军事。
ก่อนนั้นครับอยากจะหลีกเลี่ยงครับ
今天
แล้วก็ทางการทำสงครามหลังจาก
已经和
ที่ยุโรปครับ
北美
มีการปฏิวัติอุตสาหกรรมอะไรต่างๆครับ ก็เซนตอนนี้ก็อาจจะเหมือนกับเป็น
三个经济的重心，
กับสาม ก๊กครับที่ทางอเมริกาทางยุโรปทางจีนครับทางเอเชียครับมีการพัฒนาความเจริญรุ่งเรืองครับ
获得的持续的繁荣和是我们共
ก็ซึ่งถือว่ามันเป็นขุมทรัพย์
我们不能牺牲。
ของคนเอเชียครับ
一九九一年
เราไม่ยอมที่
结束以来，亚洲是世界
จะ ที่จะไปเสียสละ
增长速度最
กับขุมทรัพย์ หรืออัตราการเติบโตอย่างรวดเร็วของคน
这三十一年，
ในเอเชียในภูมิภาคเอเชียครับในสามสิบ
由此
ปีที่ผ่านมาครับ
从来没有任何的军事
ทำให้สูญเสียเปล่าครับ
和
ใน สามสิบ ปีที่ผ่านมาครับในภูมิภาคเอเชียครับก็ถือว่าเป็นภูมิภาคหนึ่งที่มีสันติภาพที่มีการเติบโตทางเศรษฐกิจครับเราอาจจะใช้รูปแบบของเอเชียครับ
亚洲亚洲我们能够
Asia Way ครับนั่นก็คือเราสร้างความสมานสามัคคีมีการเปิดกว้าง
同追求我们
เกื้อกูลซึ่งกันและกัน
share 的这些目标。
แล้วก็
所以
แสวงหาเป้าหมายร่วมกันของเราครับดังนั้นพูดในแง่นี้ในมุมมองนี้ครับความสัมพันธ์ระหว่าง
这个上来，今天的是简单的双边关系，
จีน กับไทยครับอาจจะไม่ใช่ความสัมพันธ์ทวิภาคีเท่านั้นครับ
今天需要的是我们亚洲人的
ซึ่งความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีนครับอาจจะจำเป็นต้องมี
眼和能力。
วิสัยทัศน์มีมุมมองที่กว้างไกลครับที่แล้วก็ที่มีภูมิปัญญาของคนเอเชียครับ
所以，年代的当我们谈
ในทศวรรษหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ที่ผ่านมาครับ
要central，我们认为
ก็อาจจะถึงว่า แล้วก็อาจจะเราพูดถึงแบบวิถีเอเชียครับ
我全世界有的
ซึ่งในทุกในวันนี้ผมก็มีความคิดเห็นว่า
对大国起伏，
เมื่อ การเมือง
需要
ระหว่างมหาอำนาจ
share 行为，
ครับมีการเปลี่ยนแปลงครับเราจำเป็นต้องมี
一个share Asian West，
วิถี ของเอเชียที่เรียกว่า Asia Way ครับ
能够欧在
เราสามารถที่จะก้าวข้าม
世界经济中心之
ยุโรปครับ เราสามารถที่จะเป็นศูนย์กลางครับของ
五百年大国冲突和
เศรษฐทางด้านเศรษฐกิจของโลกครับสามารถที่จะก้าวข้าม
最后一
ยุโรปครับซึ่งสามารถที่จะครอง
那就是
ความเป็นโลกครับทางด้านเศรษฐกิจมาห้าร้อยปีครับ
泰国的外交政
ในอีกส่วนหนึ่งครับ
经济一直是
นโยบายทางการทูต
为
เศรษฐกิจของประเทศไทยครับ
在我们的这个。
ASEAN 这个这个东盟
ครับซึ่งมีบทบาทสำคัญครับ
一个现在已经十一个成员国，呃，恭喜昨天东盟增加了新的成员国，
ใน อาเซียนครับ เราก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยครับ
已经成为
ในอาเซียนใน
东盟十一个成员国。
อาเซียนครับตอนนี้ก็เพิ่มเป็นสมาชิกสิบเอ็ดสมาชิกก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยครับ
我认为泰国和新加坡都是
อยากจะให้ประเทศไทยแล้วก็สิงคโปร์ครับซึ่งก็เป็นสะพานเชื่อมระหว่าง
东西方之间的桥梁，往往扮演沟通东方和西方
ตะวันออกกับตะวันตกครับ
重要的角色。
อาจจะมีบทบาทสำคัญ
所以，
ในการเชื่อมโยง
也希望
ตะวันออกกับตะวันตกครับ
我们的东南亚国家，我们的
ดังนั้นก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าประเทศต่างๆครับในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับรวมไปถึงประเทศไทยด้วย
泰国的领能够加强面对
ก็สามารถที่จะจับมือไปด้วยกันครับ
战略局势变化，我们的深刻的、坦率的交流。
สามารถที่จะได้เปลี่ยนพูดคุยอย่างตรงไปตรงมาถ้าสิ่งใดที่ประเทศจีนทำบกพร่อง
如果中国做得不好，中国
ประการใดครับ
还是一个自由
อยากจะให้ฝ่ายไทยช่วยบอกฝ่ายจีนด้วยครับฝ่ายจีนยินดีที่จะไปปรับปรุงครับ
如果中国有做得好，
และสิ่งใดที่จีนทำได้ดีครับ
也一定能够
อยากจะให้
我们
ให้ฝ่ายไทยครับรวมประเทศอื่นๆครับชื่นชมฝ่ายจีนด้วยเพื่อที่จะสร้างความเชื่อมั่น
所以一个坦率
สร้างความมั่นใจของจีนครับดังนั้นอยากจะให้มีความร่วมมือแบบตรงไปตรงมาครับ
合作，两千年历史和
อันนี้ซึ่งก็เป็นอารยธรรมที่สะสมมาประมาณสองพัน
这样一个推进，
ปีครับอันนี้ที่เราเรียกว่าเป็นวิถีเอเชียครับเป็น Asia Way ครับ
让我们的亚洲和 平繁荣
อยากจะให้ความเจริญรุ่งเรืองและก็สันติภาพของ
重要的挑战。
เอเชียสามารถที่จะสืบต่อไปครับขอขอบพระคุณครับ
谢谢。